เห็นแล้วโลภะเกิดก็ได้เห็นแล้วโทสะเกิดก็ได้เห็นแล้วโมหะเกิดก็ได้ใช่ไหม ไอ้โลภะโทสะโมหะเกิด เห็นแล้วอโลภะอโทสะและปัญญาเกิดได้ไหม พอเห็นถนนปุ๊บ เราได้ทำทางถวายแด่สงฆ์มีพุทธเจ้าเป็นประมุขว่างั้นและที่เราได้ให้ทานเป็นทางเนี่ยเราได้ให้เป็นทานเนี่ยทางเส้นนี้เราเคยให้ทานใช่ไหม เป็นทางให้ทางเป็นทานและเราได้มนสิการไหมบอกว่าเราจะมนสิการว่าแม้ในเส้นทางนี้ เราเดินเส้นทางนี้ถามว่าเอ๊ะแล้วกุศลของเรามันได้บ้างไหมเนี่ยจากเส้นทางนี้ อ๋อ เราได้ให้ไหม เราน้อมให้ไหมล่ะเอ๊ะเราเคยจ่ายภาษีอากรเนาะเราเคยจ่ายภาษีอากรนะแล้วเงินภาษีอากรนี่เขาต้องมาทำถนนหนทางนี่เรามีส่วนเนี่ยเส้นทางเนี่ย ถ้ามันคิดโน้มอย่างอื่นไม่เป็นนะมันต้องให้ก่อนไงทั้งที่เราเคยให้ทางมาแล้วแต่เราไม่สามารถมองทางทุกทางให้เป็นกุศลได้แต่บางคนก็มีโยนิโสมนสิการสามารถมองเส้นทางทุกเส้นทางให้เป็นกุศลได้ใช่ไหมเหมือนมานั่งรถจาก สุพรรณเข้ากรุงเทพพอเห็น เส้นทางปุ๊บเส้นทางที่เราเดินมาเนี่ยไม่มีเส้นทางไหนเลยที่เราไม่เคยระลึก แล้วน้อมสิ่งเหล่านี้ ให้สติสัมปชัญญะเกิดแล้วตั้งสติสัมปชัญญะว่าเส้นทางทุกเส้นทางที่มีอยู่ในโลกใบนี้ จะไม่ให้เป็นอารมณปัจจัยแก่ราคะโทสะโมหะ แต่จะให้เป็นอารมณปัจจัยแก่สติสัมปชัญญะเท่านั้นตั้งเจตนาไว้อย่างนี้ใช่ไหมมันก็สติมันก็ระลึกได้ระลึกได้ระลึกได้ต้นไม้ทุกต้นไม่เคยเลยที่เราจะไม่เคย ยกหรือน้อมต้นไม้ถวายเป็นพุทธบูชาด้วยใจตรงนั้นฉะนั้นถ้าเราจะทำความกำหนัดและขัดเคืองกับต้นไม้ที่จึงไม่ควรแก่เรา งั้นก็ชื่อว่าเราไม่ได้ ประมวลด้วยใจและน้อมถวายจริงหรอกถวายแบบหลอกหลอกใจตัวเองหลอกชาวบ้านเล่นหลอกใจตัวเองเล่นเราน้อมถวายจริงๆเมื่อของที่เราให้แล้วเราให้ขาดด้วยแล้วจะไม่ทำความกำหนัดขัดเคืองมัวเมาลุ่มหลงกับต้นไม้นี่เกิดขึ้นว่าแต่อย่างนี้มันโอเคไหมแบบเนี้ย ไอตัวโยนิโสมนสิการมันเริ่มมาได้เป็นแล้วนะทีเนี้ยอย่างเห็นพวกเราเนี่ยได้เห็นผู้คนเนี่ย เราได้ สมาทานไว้แล้วไม่ใช่หรือว่าเราจะไม่เบียดเบียนจะไม่เข่นฆ่าทุกกระแสชีวิตและจะทำจิตที่เป็นไปกับเมตตาแล้วตอนนี้เราเริ่มมาขัดเคืองกระแสชีวิตนี้เราก็เป็นคน หลอกลวง เราเป็นคนหลอกลวงไหนเราประกาศออกไปแล้วฉะนั้นเราต้องถอนทันที ฉันคิดอย่างนี้นะต้องถอนทันทีถ้าคุณขัดเคืองใครโกรธใคร คิดประทุษร้ายใครคุณต้องถอนทันทีเพราะคุณประกาศไปแล้ว ว่าในทุกกระแสชีวิตเราจะไม่ทำความขัดเคืองจะไม่ทำความโกรธและความอาฆาตพยาบาทให้เกิดขึ้นใครจะมาคิดโกรธเราพยาบาทเราเป็นเรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของเรา แต่เราจะไม่มีทางคิดโกรธคุณพยาบาทคุณและเบียดเบียนคุณอย่างเด็ดขาดเราจะสมาทานข้อปฏิบัติเหล่านี้จนกว่าลมหายใจจะขาดและจนกว่าจะถึงซึ่งความพ้นทุกข์ เอาทีคุณทดลองได้ว่าคุณจะมาเข่นฆ่าคุณจะมาเบียดเบียนคุณจะมาประทุษร้ายเราก็ได้แต่เราจะไม่ประทุษร้ายตอบ เราจะไม่เบียดเบียนตอบเราจะฝึกตนว่างั้นเถอะ เคยกล้าแบบนี้ไหมเอาแค่ข้อนี้ก่อนเคยไหม เคยทำทุกกระแสชีวิตแบบนี้ไหมเคยไหม เคยกล้าตั้งไหมกล้าไหมกล้า ก็ต้องกล้าสิแสดงว่ายังมีการปฏิบัติธรรมแบบมีเงื่อนไขสิพวกเราเนี่ย ไอ้คนนี้โกรธได้คนนี้งอนได้คนนี้เป็นพ่อเป็นแม่ครูอาจารย์งอนได้โกรธได้ แต่คนอื่นไม่ได้ไอ้อย่างเงี้ยเป็นการปฏิบัติแบบหลอกลวงใช่ไหมล่ะพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านคิดของท่านแบบนี้ท่านพูดว่าไม่ว่าให้แล้วไม่ให้เนี่ยมันเป็นการหลอกลวงไงถ้าท่านประกาศว่าจะให้ทุกอย่างแล้วไม่ให้เนี่ยอันเนี้ยแล้วท่านจะแล้วมันจะไปต่อได้ยังไงแต่เนี้ย เราสมาทานว่าปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเนี่ยแล้วก็สมาทานกันตลอดอย่างเงี้ย